สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลอง ใช้หม้อทอด ทอดหมูกันดูนะครับ ว่ามันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง จะเหมือนทอดในกระทะน้ำมันร้อนๆหรือเปล่า ตอนนี้เขากำลังฮิตกันครับหม้อทอด ไร้น้ำมันหม้อทอดไร้น้ำมัน เพื่อสุขภาพมากินอาหารคลีน หุ่นจะได้ดี อ้าว เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับนี่ข้างบนนี้เขาก็จะมีบอก ทอดหมูกี่องศา180 องศาเวลา 15-20 ทอดปลาทอดเฟรนช์ฟราย ทอดไก่ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับว่า มันจะออกมาเป็นยังไงเมื่อเราหมักหมูเสร็จนะครับ เราก็จะเอามาใส่ในกระทะ นี่ เอ้ยมาใส่ในหม้อทอด พูดผิดพูดถูกแล้วครับงานนี้ หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีตะแกรงอยู่ เดี๋ยวเราหมูมาใส่ในนี้ลองดู เราก็จะมาเตรียมหมูกันก่อนนะครับ หมูเนื้อหมูสามชั้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะหมักเครื่องนะครับ แล้วก็เอาลงไปทอดดู อยากจะดูว่าสีสันมันเป็นยังไง รสชาติมันเป็นยังไง มันจะเหมือนกับทอดในน้ำมันไหม อ้าว เดี๋ยวขอเวลาหมักก่อนนะครับ เอาหมักง่ายๆเลยนะครับซอสคิโคแมนนี่แหละ ปกติ ซอสนี่ถ้าทอดกับน้ำมัน หมูก็จะอร่อย มันจะหอมครับ ก่อนที่เราจะหมักหมูเนี่ยนะเราก็จะบ้างหมูก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ซอสมันซึมเข้าไปข้างใน ให้เติมอีกหน่อย หมูที่ได้จะได้นุ่มนะครับทุกครั้งที่ทอดน้ำมันมันจะนุ่ม แต่วันนี้เราจะทอดด้วยหม้อทอดไร้กระทะ ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง เอ้ยหม้อทอดไร้น้ำมันขอโทษทีนะครับ หมูที่เราหมักแล้วนะครับ แค่นี้ก็น่ากินแล้วเนี่ยมาใส่ใน หม้อทอดไร้น้ำมัน อันนี้หม้อใบนี้มันเป็นขนาด4 ลิตร ก็ใส่ได้หลายน่าจะหลายชิ้นอยู่นะครับ จัดเรียงให้ดี เรากินอย่างนี้เราจะไม่อ้วนนะครับเดี๋ยวจะทอดกินทุกวันเลยครับ ถ้ามันอร่อย เพราะมันไม่มีน้ำมันเขาว่าครับ อาหารคลีน นี่นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ยัดเข้าไป เขาบอกว่า180 องศา 20 นาที ลองดูนะครับนี่ เราก็มาตั้งที่180 องศา เวลา เขาบอกว่าให้ใช้ 20 นาที เดี๋ยวเราก็มาดูกัน 20 นาทีนะครับ ว่าผลที่ออกมามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า หมูที่ทอดจะเป็นยังไง มาลุ้นกันหน่อยครับหม้อทอด สมัยก่อนแพงนะครับเนี่ยเดี๋ยวนี้ถูกแล้วครับไปไม่ถึงพัน999 เอง ขอแอบดูหน่อยนะครับอันนี้ผ่านไปแค่10 นาที โอ้ก็น่ากินอยู่เนาะ สีสันใช้ได้เลย เดี๋ยวต้องให้ถ้าจะให้เกรียมอีกหน่อยเดี๋ยวนะครับขออีก10 นาที ในขณะใช้งาน หม้อมันก็แค่อุ่นๆเนาะมันก็ไม่ได้ร้อน ข้างบนนี่ไม่ร้อน แต่ข้างๆนี่อุ่นๆ มีความอุ่น ใกล้จะครบแล้วครับ20 นาที วันอีกทีหนึ่ง อันนี้ ใกล้จะโอ้ น่าจะพอดีนะ20 นาทีเนี่ย เหลืออีกประมาณ3 นาทีอ้าว ต่อกัน อ้าว ตอนนี้ครบ20 นาทีแล้วนะครับ มาดูกัน เป็นยังไงบ้าง ลองดูสิครับ ผมว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ มาลองดูรสชาติ <coughs> มาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ร้อนไปหน่อย รสชาติก็หมูทอดนี่แหละ นิ่ม หอม เหมือนทอดในกระทะที่มีน้ำมันเลยครับ อร่อยอร่อย มากินข้าวด้วยกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์สวัสดีครับ